EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ก็ยังคงเป็นเพลงที่น่าเอ็นดูกันอยู่นะคะสำหรับ กักตัวเพลงนี้นะคะไม่ว่าจะกี่เท่าไหร่ผ่านไปมันก็ยังเป็นเพลงที่รู้สึกดีเวลาฟังนะคะ ช่วงเวลาตอนบ่ายสามนิดๆค่ะคุณผู้ฟังเบรกที่2เราเปิดกันที่ใกล้เกินนะคะฉลามชอบงับคุณภาพใหม่แล้วก็ปิดท้ายที่อู้ของปามี่ก็เลยมีคนบอกว่า เปิดอู้ปามี่แล้วให้อู้ของ พีพีด้วยนะคะน่าเอ็นดู ได้ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมีเส้นเรื่องอะไรกันเยอะค่ะคุณผู้ฟังแค่บอกว่าฟังอยู่ดิฉันก็โอเคแล้วไม่งั้นมันมีก็ต้องยอมรับบางทีเราจะเจอการที่พิมพ์มารัวๆแต่ไม่ได้ฟังไงเราก็จะรู้สึกฮ่าทำไมเราเหงาจังเลยอะ <laughs> เราโดดเดี่ยวเราเฟ้งฟ้างเธอไม่ฟังเราแต่เธอรัว enter มาใส่เราเราเครียดนะคะในขณะที่มีข้อความของคุณผู้ฟังอะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเพลงบ้างบางคนก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอากาศที่ร้อนถึงขั้นบอกว่าเข้าประชุมแล้วลืมเปิดแอร์โอ้ตายดีกว่าเฮ้ย ถ้าเข้าประชุมหลายคนแล้วลืมเปิดแอร์นี่มันร้อนมากในขณะที่บางคนก็บอกว่ารู้สึกว่า เหงื่อซักๆเลยตอนนี้จริงๆเหงื่อมันก็คงร้อนจริงๆแหละคุณผู้ฟังยังไงซะเขาก็เตือนกันไว้นะคะรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพ มีประสบการณ์ของบางคนบอกว่าได้เจอคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เขาบอกมาว่าอาการหนักกว่าโควิดจริงค่ะอันนี้ยังคงอันนี้ไม่ได้ยืนยันจากตัวเองเคาะก่อนเห็นไหมคนไทยยังไงก็เคาะคือก็เหมือนกับว่า รู้จากคนอื่นมาเหมือนกันที่เป็นทั้งสองโรคเขาก็บอกมาว่าอาการของ ไข้หวัดใหญ่ของเขาอ่ะมันค่อนข้างหนักกว่านะคะก็ เรียกว่าแต่ละคนคงมีภูมิที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นในวันที่ดูแลตัวเองได้เต็มที่ก็ดูแลเยอะๆนะคะในขณะที่เวลาคุณผู้ฟังเจ็บป่วยปกติแล้วคุณไปหาหมอตอนกลางวันหรือคุณไป ER น่าสนใจนี้พี่อั้นนึกออกใช่ไหมเราจะได้ยินเขาว่า ห้องฉุกเฉินหรือว่า ER อยู่บ่อยๆคุณคิดว่าถ้าคุณมีอาการเจ็บคอ เจ็บคอเฉยๆเจ็บคอแล้วรู้สึกว่าพรุ่งนี้จะไปทำงานไม่ไหวแค่เจ็บคอนะ คุณจะ ไปพบแพทย์ตอนเย็นๆในช่วงที่เขามีหมอตอนเย็นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยหรือจะไปห้องฉุกเฉินหรือสำหรับคุณห้องฉุกเฉินน่ะ คือห้องที่จะไปเมื่อไหร่ อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันห้องฉุกเฉินมีไว้ไปตอนไหนสำหรับคุณผู้ฟัง
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ประกันติดโล่โบรกเกอร์ โดยเงินติดล้อ โทร 1501 และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
อังคารนี้เจอกันค่ะเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะคะเจอกันกับคุณต้นกล้าคืนพุธมุดผ้าห่มที่จะมาคลุมโปงไปกับเราในวันอังคารตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม คลุมไปพร้อมๆกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวประกันหมดโทร 1501 ประกันติดโล่โบรกเกอร์โดยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลมออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง X ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
ไปโต๊ะทำงานคืนนี้เจอกัน turn pro ไปเป็นเทรนเนอร์นะคะคุณผู้ฟังน่าสนใจกันเลยทีเดียวติดตามกันได้ตั้งแต่ 2 ทุ่มไปจนถึง 4 ทุ่ม
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
เมื่อกี้เราทิ้งคำถามเอาไว้ใช่ไหมบอกว่า คุณว่าห้องฉุกเฉินเขามีไว้ใช้ตอนไหนหรือถ้าเป็นเราแค่เจ็บคออะไรเงี้ยไปทำนู่นเล่นนี่มาหรือไม่สบายนิดๆอ่ะเราจะไปฉุกเฉินกันไหมอันนี้ถามเอาความรู้รอบตัวถูกไหมความรู้ทั่วๆไปที่ เราพึงจะต้องใช้อ่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้เห็นไหมคุณผู้ฟังมันมีเคสหนึ่ง ที่เขาเจ็บคอใช่ไหมคะรู้สึกไม่สบายตัวแหละเจ็บคอและในนั้นเขียนบรรยายเอาไว้ว่า หลังจากไปพบแพทย์เขาก็เลยมาบรรยายว่า เขาเนี่ย รู้สึกเจ็บคอแล้วไม่อยากจะไปตอนกลางวันไม่อยากเอาร่างเขาไปรอคิวตอนกลางวันใช่ปะอัน ไม่อยากเอาร่างไปรอคิวก็เลยไป ER แล้วไปเจอคุณหมอ ER คุณหมอ ER ก็อาจจะถามอาการและคาดการณ์ว่ามันมีการป่วยเป็นไปได้ว่า มาจากการเล่นสงกรานต์แหละ คุณหมอก็เลยบอกว่า ก็ให้เขียนใบลาก็แค่ให้หยุดได้แค่วันเดียวอะ เพราะก็ถือว่าเป็นอาการป่วยปกติก็พักอยู่บ้านมันแต่ที่สำคัญประเด็นคือ ไปว่าคุณหมอว่าเขาดูแลไม่ดีด้วยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เรื่องของการพูดจาเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ในขณะหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการเจ็บคอแล้วไป ER มันใช่หรือไม่ เรากำลังเพิ่มหน้าที่ให้หมอที่เขาต้องอยู่ในแผนกฉุกเฉินมากเกินไปหรือเปล่า และหรือเราไปคลินิกแถวบ้านได้ไหมถ้าเราแค่เจ็บคอหรือ ไปพบเภสัชซื้อยาไหมหรือเปล่า ถูกไหมคะหรือไปตอนเย็นแต่ก็อย่างว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนตอนเย็นหมอ OPD ก็น่าจะมีแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงกี่โมง แต่เราต้องเข้าใจคำว่า ER ก่อนหรือเปล่าห้องฉุกเฉินมีไว้สำหรับอะไร เคสที่ควรไปประมาณไหน บางทีมันก็อาจจะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ก็เลยเกิดเหตุว่าเอามาเขียน วิพากษ์กันเนาะเหมือนบ่นซึ่งคงมีความรู้สึกที่อาจจะรู้สึกไม่ถูกดูแลมากนัก แต่มันก็เลยน่าสนใจว่าเคสนี้เอาว่ามันน่าจะให้ความรู้ได้ว่า เราเข้าใจคำว่าห้องฉุกเฉินแค่ไหน ฉุกเฉินสำหรับเราหรือฉุกเฉินสำหรับคนอื่นเพราะบางคนอาจจะบอกว่าก็ฉันเจ็บคอฉันก็เลยต้องการพบหมอทันทีฉุกเฉินสำหรับฉันแต่ถ้ามันไม่ใช่โปรโตคอล ของเราคนเดียวล่ะคะมันของส่วนรวมเราอาจจะต้องทำความเข้าใจใหม่ไหม